สวัสดีค่ะทุกคนวิดีโอนี้จะมาสรุปข้อมูลที่ได้จากการวิจัยเรื่อง ปัจจัยส่วนประสมทางการตลาดหรือ 4PS ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อน้ำดื่ม ซึ่งเป็นกรณีศึกษาของกลุ่มนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ปัจจุบันตลาดน้ำดื่มในประเทศไทยมีการแข่งขันที่สูงมาก มีแบรนด์น้ำดื่มที่หลากหลายอีกทั้งน้ำยังเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของมนุษย์การตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคจึงมีความซับซ้อนงานวิจัยนี้จึงมีวัตถุประสงค์หลักคือมุ่งศึกษาปัจจัย4ด้านที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อน้ำดื่มและเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมและความต้องการของกลุ่มตัวอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการในการกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาดที่เหมาะสม ส่วนของวิธีการดำเนินการวิจัยเราได้ทำการวิจัยเชิงปริมาณโดยเก็บรวบรวมข้อมูลผ่านแบบสอบถามออนไลน์หรือ Google Form กับกลุ่มนักศึกษาจำนวน 50 คน ซึ่งเราได้ทำการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงเพื่อความตรงกับวัตถุประสงค์และนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากแบบสอบถามค่ะจากการวิเคราะห์ข้อมูลทางประชากรศาสตร์พบว่ากลุ่มตัวอย่างส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงจำนวน 36 คนคิดเป็นร้อยละ 72% ของผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดค่ะและมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 บาทส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 และอาศัยอยู่บ้านพักส่วนตัวหรือหอนอกเป็นหลักในด้านพฤติกรรมการบริโภคพบว่านักศึกษาเกือบทั้งหมดเลือกประเภทน้ำดื่มที่ดื่มเป็นประจำมากที่สุดคือน้ำเปล่า โดยมีแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือคริสตัลและส่วนใหญ่เลือกซื้อจากร้านค้าใต้ ตึกคณะท่าและข้อมูลจากแบบสอบถามกลุ่มตัวอย่างได้ให้ความสำคัญกับปัจจัยส่วนประสมทางการตลาดในแต่ละด้านดังนี้ ในด้านที่ 1 price หรือราคากลุ่มตัวอย่างจะให้ความสำคัญกับราคาชัดเจนมีการติดป้ายราคาต่อมาด้านที่2 place หรือช่องทางการจัดจำหน่ายกลุ่มตัวอย่างจะให้ความสำคัญในเรื่องความสะดวกในการหาซื้อและในด้านที่ 3 product หรือผลิตภัณฑ์กลุ่มตัวอย่างเลือกให้ความสำคัญกับคุณภาพของน้ำดื่มมากที่สุดและสุดท้ายในด้านที่ 4 โปรโมชั่นกลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญกับการจัดโปรโมชั่นส่วนลดราคามากที่สุดและนำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ด้วยวิธีการทางสถิติโดยใช้สถิติเชิงพรรณนาคือค่าร้อยละและค่าเฉลี่ยรวมถึงการใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานในทั้ง 4 ด้านของปัจจัยส่วนประสมทางการตลาด เพื่อหาว่าปัจจัยส่วนประสมทางการตลาดใดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจเลือกซื้อน้ำดื่มของกลุ่มตัวอย่างมากที่สุด และสามารถนำมาจัดลำดับความสำคัญได้ดังนี้ อันดับที่ 1 ที่กลุ่มตัวอย่างให้ความสำคัญมากที่สุดคือช่องทางการจัดจำหน่ายนั่นเองค่ะซึ่งได้คะแนนเฉลี่ยสูงสุดที่ 4.42 ผลลัพธ์นี้แสดงให้เห็นว่าความสะดวกในการหาซื้อและการมีจุดจำหน่ายที่หลากหลายมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจซื้อของนักศึกษาค่ะต่อไปคือด้านผลิตภัณฑ์ค่ะเป็นปัจจัยที่ สำคัญเป็นอันดับ 2 ด้วยคะแนนเฉลี่ย 4.11 โดยปัจจัยย่อยแสดงให้เห็นว่านักศึกษาให้ความสำคัญกับคุณภาพของน้ำดื่มซึ่งสะท้อนว่าผู้บริโภคกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับต้นๆค่ะอันดับ 3 คือราคาแม้ราคาจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักแต่ปัจจัยย่อยอย่างราคาที่ชัดเจนและติดป้ายกลับมีผลต่อการตัดสินใจมากที่สุดซึ่งแสดงว่าความโปร่งใสของราคามีอิทธิพลสูงค่ะ และสุดท้ายอันดับ 4 คือการส่งเสริมการตลาดด้วยคะแนนเฉลี่ย 3.74 แม้นักศึกษาจะได้รับข้อมูลจากสื่อออนไลน์มากที่สุด แต่ปัจจัยนี้มีผลต่อการตัดสินใจน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับปัจจัยอื่นนอกจากนี้ปัญหาที่นักศึกษาพบเจอมากที่สุดคือร้านค้ามีน้อย และความไม่หลากหลายของสินค้า ซึ่งสอดคล้องกับผลวิจัยที่ว่าปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่ายมีความสำคัญที่สุด ดังนั้นผู้ประกอบการควรเน้นการขยายจุดจำหน่ายให้เข้าถึงง่าย รักษาคุณภาพสินค้าให้ได้มาตรฐาน และกำหนดราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในส่วนของข้อเสนอแนะที่ได้จากงานวิจัยครั้งนี้ คือควรขยายจุดจำหน่ายน้ำดื่มให้ครอบคลุมพื้นที่ภายในและรอบมหาวิทยาลัยให้มากขึ้น มีการเพิ่มพื้นที่ในการจัดจำหน่าย และจัดสรรพื้นที่สำหรับการรอคิว โดยเน้นให้พื้นที่รอคิวไม่ขวางทางเดิน ซึ่งจะช่วยลดปัญหาความแออัด และเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และควรพิจารณาการตั้งราคาที่เหมาะสมกับงบประมาณของนักศึกษา และข้อเสนอแนะสำหรับงานวิจัยในครั้งถัดไปคือ ควรขยายกลุ่มตัวอย่างให้ใหญ่ขึ้น และศึกษาปัจจัยอื่นๆ เช่น อิทธิพลของสื่อออนไลน์ เพื่อให้เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือข้อมูลสำคัญทั้งหมดที่ได้จากงานวิจัยในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ